สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ rztv Technical กับผม newzkung กันอีกเช่นเคย วันนี้ก็จะมา review วิธีการอัดเสียงด้วยโปรแกรม Wave Pad Sound Editor ครับ ไม่ขอพูดพร่ำทำเพลงอะไรมากมาย เพราะว่าโปรแกรมนี้ ผม อัดไว้เพื่อให้เพื่อนดูวิธีการอัดเฉยๆนะครับ ก็คือจะสอนแบบคร่าวๆง่ายๆไปก่อน ก็คือสอนเฉพาะวิธีการอัดโปรแกรมนี้ว่าอัดยังไง ก็คือ search Google ว่า Wave Pad Sound Editor ครับ เลือกเว็บแรกเลย หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ขึ้นมาสิเฮ้ย กดตรงนี้ดาวน์โหลดเลย แล้วก็ติดตั้ง ก็จะได้โปรแกรมหน้าตาเป็นอย่างนี้ Wave Pad Sound Editor อันบนนี้นะครับ คลิกเข้าไป หน้าตาก็ออกมาเป็นอย่างนี้ ดีการอัดนะครับ กด F5 หรือว่า Control แล้วกด Record ก็ได้ เหมือนกัน ปรับแต่งค่าที่ต้องการ กดโอเคเลย เสร็จแล้วก็ปรับแต่ง Input ไมค์ว่าจะให้ออกเป็น Mic Volume Stereo Mix หรือว่า Front Mic อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองดูก่อนสมมติอัดได้ Mic Volume นะครับ ก็ปรับ ความดังที่เราต้องการเราดูก่อนว่าอันไหนโอเค อ่ะลบเอาปกติก่อนแล้วกัน0เดซิเบล0 0พิมพ์0ก็ได้0เด0เวนกรรม เอากรรม เออช่างอ่ะ เอาเหี้ย ค้าง0นะครับ0 0 0อ่ะ0แล้วนะ อัดดู อัดดูฮึบ แป๊บหนึ่งมันต้องปิดมันต้องเปิดนี้ก่อนอ่ะลองฟังดู อัดดู อัดดูแล้วนะครับ เสียงกูหายไหมเนี่ย ไม่หายนะ ปิดก่อนอ่ะ ลองอัดใหม่รอบหนึ่งถ้าจะอัดใหม่ก็คือกดปิดไปแล้วก็ คลิกใหม่ครับ อัดใหม่ปิดไปอ่ะลองฟังดู มันเปิดทุกทีเลยเป็นงี้ทุกทีเลยไม่เข้าใจกันคลิกใหม่ครับ อัดใหม่ ถ้าอัดต่อเนื่องก็คือกดอัดต่อเนื่องไปเลยโดยการ อัดต่อเนื่อง ก็คือไม่ต้องกดซ้ำตรงนี้ครับก็คือกดอัดไปเลย ลองฟังดู เยอะแหละเห็นไหม คลิกใหม่ครับ อัดใหม่อัดใหม่อัดต่อเนื่องอัดต่อเนื่องเสร็จแล้วพอพอใจกับเสียงที่เราต้องการแล้ว ไม่ได้ปรับอะไรที่เราตรงนี้ก็แล้วก็คือปิดไปเลย ก็ได้ไฟล์เสียงมา ลองฟังดูก่อนว่าโอเคไหม เปิดก่อน เพลตรงนี้ดูใหม่ครับ อัดใหม่ อัดต่อเนื่อง โอเคไหมโอเคนะพอโอเคแล้วก็กดเซฟไฟล์ตรงนี้เลย แป๊บหนึ่ง เซฟกูเข้าใช่ไหม เซฟไฟล์ตรงนี้ หรือว่าก็กดไฟล์ save as save file ก็ได้ เลือกไฟล์ ครั้งแรกที่จะเซฟลองเลือกไฟล์ .wav ก่อนนะครับ เพื่อสำรองว่า จะไม่เพื่อไม่ให้ไฟล์เสียครับ ผมเคยไปเซฟไฟล์ข้างนอก อัดจากคอมพิวเตอร์ข้างนอกแล้วมันเซฟไป .mp3 แล้วคอมค้างเลย ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกัน ก็เป็น .mp3 แทนแล้วกัน เอ้ยเป็น .wav ก่อน ให้มั่นใจว่าเรามีไฟล์ ที่สามารถเซฟได้แล้วก็คือ อัดเป็น .wav แล้วมันโอเคก็คือ สมมติว่าเซฟใหม่เซฟไป .mp3 แล้วมันเสียก็คือ จะได้มี wave ให้ใช้ หรือจะลองทดสอบเสียงก่อนก็ได้แบบพูดแบบเนี้ยสั้นๆ5วิแล้วลองเซฟไป .mp3 ว่าเซฟได้ไหม ถ้าเซฟได้คือมันจะไปเลย แล้วก็โอเคแล้วไฟล์ก็อยู่ในหน้าที่เราเซฟไว้ อ่ะลองฟังดูแป๊บนึงอ่ะเปิดยังวะเปิดแล้ว อ่ะ .wave ดูไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก .wave นะครับ คลิกใหม่ครับอัดใหม่ อัดต่อเนื่อง คลิกใหม่ครับอัดใหม่ อัดต่อเนื่อง mp3 ไม่ต่างกันนะครับ ปิดก่อนเสียงมันก้องแน่ๆเลย โอเคครับ นี่ก็เป็นวิธีการอัดเสียงด้วยโปรแกรม Wave Pad Sound Editor นะครับ อย่างง่ายๆ ไม่ต้องไปแบบว่าที่บ้านไม่มีโปรแกรมอัดเสียงหรูๆหราๆเช่น Sony Vegas อัดไปละ อันนี้คือไม่ได้เอาไว้อัดกับพวกภาคหนังอะไรอย่างเงี้ยครับมันอัดเสียงอย่างเดียวก็คือใช้โปรแกรมนี้ดีกว่ามันเร็วกว่า แล้วก็ เสี่ยงมีโอกาสโปรแกรมเจ๊งระหว่างทางน้อยกว่าด้วย นะ ก็โปรแกรมมันไม่ค่อยกินสเปคอะไรหรอก แล้วก็ คำเตือนอีกอย่างหนึ่งก็คือ กรุณาอย่าอัดเกินครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมง หรือคิดจะอัดยาวๆครับ ก็คือได้อัดสัก20นาทีแล้วก็เซฟไว้ทีนึงอะไรเงี้ยก็ดีจะดีกว่า อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดกดอัดแล้วอ่ะอย่างเงี้ย สมมติว่าเคยอัดแล้วกด F5 ทีนึงอ่ะไม่แนะนำนะครับ มันจะขึ้นเลยมั่วๆไปหมดก็คือแนะนำให้ปิดก่อน ปิดอันนี้ไปก่อนนะครับ ก็ F5 ใหม่นะครับ ไม่งั้นมันจะมีปัญหาคอมพิวเตอร์กับโปรแกรมนี้ก็ นิดหน่อยครับ ส่วนอีกปัญหาหนึ่งก็คือถ้าเกิดบางทีเราไปกดปุ่มพลาดกดตรงเนี้ย เสียงมันยานยานแล้วมันแก้ไม่ได้ วิธีแก้คือ uninstall โปรแกรมนี้ลงใหม่ครับ มันก็หายเลย โอเคไหมโอเคนะ ถ้าโอเคแล้วก็บ๊ายบาย ถ้าไม่โอเคก็บ๊ายบายเช่นกันบ๊ายบาย